นี่คือการจัดพื้นที่การถ่ายรูปนะคะ ว่าใครจะอยู่ตรงไหน
แม่ไว้
เอออ่ะเกาะแม่ไว้อ่ะอ่ะอีกคนนึงอยู่ตรงไหนดี อุ้ยอุ้ย เอามาเอาเปล่าถือค่ะ
โอลิยิ้มนิลายิ้มลูกนิลายิ้มค่ะนิลายิ้ม
ร้องไห้ได้ไหม เอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปค่ะ
นี่คือยังไม่ออกจากในท้องสองคนนะ
อ่าฮะ ตีปากเลยนะ อ่ะยิ้มค่ะทุกคนยิ้มมาพี่เรียกเรียกเรียกค่ะ
อ่ะยิ้มค่ะ
อ่ายิ้มนะคะ
เดี๋ยวมานิลานั่งก่อนค่ะมานิลา
นิลานั่งลูกนิลา
นิลา
นั่งลง
นิลากลับมาก่อนลูก
มึงอ่ะมึงหันมาเลยกูขายเลยอ่ะนี่นะคะลูกดิฉันเยอะมากจากการที่มีมาเพื่อรีวิวครีมนะคะอีฟออยป้องกันผิวแตกลายหรือรอยแตกลายมีก็จางลงรอยแผลเป็นก็จางลงหรือว่าบูสเตอร์อีฟนะคะตัวนี้ช่วยทำให้รักแร้ขาวง่ามขาง่ามก้นก็คือหายดำแล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวทั้งตัวนี่นี่ลูกสามนี่ลูกสาม
ค่ะ
คนที่สามของดิฉันอยู่ในนี้อ่ะดูดู ลูกไปแล้วอ่ะมาดูนี่ นี่คือสามเดือน
อาเสือ
อือหื
ดูนี่คือท้องสามนะคะก็ไม่มีแตกไม่มีลายอ่ะคุณอีฟเปิดมาหน่อยเออ
อ
อุ้ยท้อง
เอออันนี้ก็ลูกสามนะคะดูท้องก็ไม่มีแตกไม่มีลาย
นี่ค่ะลูกสามอุ้ย เห็นจริงไหม
ถ้ายังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวจะท้องให้ดูอีกนะถ้ายังไม่เชื่อนะ
อุ้ย
เชื่อเถอะ
เอาเป็นว่าใครอยากที่จะผิวไร้รอยแตกลายหรือว่ารักแร้ง่ามขาง่ามก้นหายดำใช้อีฟออยกับบูสเตอร์อีฟเลยนะคะสองตัวนี้ใครสนใจซื้อที่ไหนคะบอกพี่เข้าไปบอกเขาค่ะซื้อที่ไหนคะ
ไม่บัวเอาหมาเดินผ่านบ้าง
เออ เออมา เอางี้ใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะอีฟไม่ขายปลีกเองค่ะซื้อที่ตัวแทนเลยค่ะ